สมัยหนุ่มๆงานมีตลอดบางทีก็มีสองงานครับ
อืม งาน วันละสองงาน
วันหนึ่งสองงาน ผมก็ใส่ขับรถมั่งอะไรมั่ง ขี่วินมั่ง
นี่จ้า
อืมขอบคุณนะคะ
จ้า
ถึงแม่เย็บผ้าบางวันแม่ก็มีงานเย็บบางวันแม่ก็ไม่มีงานเย็บ
ทุกวันนี้สุขภาพคุณพ่อเป็นไงบ้างครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ารถล้มไปผ่าสะโพกมา
อะไรที่หนูช่วยพ่อแม่ได้หนูก็อยากจะช่วย
น้องเป็นเด็กที่มีศักยภาพ มีความโดดเด่นของน้องนะคะ แล้วก็มีความกตัญญูมากๆ ในส่วนนี้คุณครูขอชื่นชมมากๆเลย เพราะว่าน้องอายุเท่านี้เองใช่ไหมคะ อายุแบบปหนึ่งอะ แต่ว่าสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว